อ่ะไหนลองว่ามาสิมีอะไร
ครับสวัสดีครับ ก็ คือผมก็รู้สึกเกรงใจพี่พี่จ่าบอยนะครับคือ
อ่าเอาเอาเล่าก่อนเราเป็นอะไรพี่ก็เพิ่งรู้ตัวนี้อ่ะอ่ะมันเป็นอะไรมา
คือผมเป็น
อ่ะ
ไอ้กล้ามกล้ามเนื้ออักเสบครับผมกล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็
ถอดเม็ดเลยถอดเม็ดเลย
แล้วก็มันมันมันลามขึ้นขึ้นใบหน้าครับ มันจะรู้สึกตึง มันจะควบคุมใบหน้าไม่ได้ครับ มันอักเสบแล้วก็ตึงคราวนี้ก็จะปกติ
อืม
แล้วมันก็
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วก็ถ้าเกิดจะกลับไปรักษาที่บ้านอีกต่อก็รู้สึกเสียดายโอกาส แล้วก็มันไกลครับผม
อืม
แล้วคือพ่อแม่ก็ฝากความหวังกับผมที่ผมได้มา
อืม
แล้วผมได้กลับไปอย่างนี้ก็ ผมคง รู้สึกเสียดายโอกาสที่พี่พี่ได้ได้ให้โอกาสผมนะครับ
อืม ในนั่งโชว์โชว์โชว์ที่มันเป็นอะไรอันนี้คือคืออะไรใบอะไร
ใบโปรแกรมออกกำลังกายกายภาพบำบัดครับ
อ่า
รักษา
บริหารหน้า
บริหารหน้า คือ
เป็นเขาเรียกโรคอะไร
มัน บอกไม่ถูกครับว่ามันเป็นแบบ เส้นมันอักเสบอะครับ เส้นเส้นประสาทอักเสบ
อืม
เส้นปลายประสาทที่มันแสดงความรู้สึกบนใบหน้าครับ ของ ของซีกซ้ายนี่ครับ
เราเรารู้สึกใช่ไหมคนอื่นมองเห็นไหมมองพี่มองไม่ออกนะว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับคนคนอื่นจะมองไม่เห็นแต่คือ คือที่ผมเป็นอะมันจะมันจะตึงจะแบบควบคุมไม่ถูกครับ
อืม
ครั้งนี้ก็จะไปกับปกติ แต่ครั้งนี้มัน มันเหมือนฟันมันมันไม่ประกบกันนะครับ
อืม รู้สึกชา
รู้สึกรู้สึกชาตลอดรู้สึก
แล้วการรักษายังไงเขารักษายังไง
มึน ก็จะมียิงเลเซอร์ครับ
อืม
คลินิกเขาก็จะมีให้ให้ยิงเลเซอร์ แล้วก็ กดเส้นไปด้วย แล้วก็จะมีท่าออกกำลังกายให้ครับ
อืม
แล้วแล้วมีใบหมอนัดมีประวัติการรักษาไหม
มีมีครับผม ผม ไอ้ก่อนที่ผมจะมาที่นี่ก็คือ ผมดีขึ้นแล้วที่ผมได้รักษาที่นู่นนะครับ
อืม
ก็พอดีขึ้นปั๊บก็ไม่ได้รักษาต่อเพราะว่ามันเกิดปัญหาเรื่องเงินด้วย
อืม
ในการรักษา
อืม
เพราะเพราะบวกกับตอนนั้นคือ ผมเริ่มหายดีเริ่มเริ่มรู้สึกดีขึ้น แล้ว แล้วผมก็ แล้วผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายครับ
อืม
แต่ตอนนี้พอมาที่นี่ได้สักพักหนึ่งก็
เริ่มเป็นอีก
เริ่มเป็นอีกครับผม
อืม
บางทีก็ยังคิดอยู่เลยว่า ถ้าเกิด บางทีก็เหมือนแบบจะเป็นภาระพี่ด้วยก็เลยว่าจะขอกลับ อยากกลับไป
อืม
แต่ถ้าพี่ให้โอกาสในการดูแลรักษาผมก็ยินดียอมรับเออน้อมรับครับผม แล้วผมก็จะ ปฏิบัติงานให้ดีที่สุด
อืม
ให้สมที่พี่ได้ดูแลรักษาผมครับ
ก็ เรามาในฐานะที่ขอมาอยู่กับพี่
ครับผม
นะครับโดยที่ไม่ใช่อ่าเนี่ยเขาเชียร์ใหญ่เลยใช่ใช่ ว่าไม่ไม่ไม่ใช่เหมือนเหมือนสา
ครับ
อ่าพี่ก็มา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 ได้แต่พี่ก็ไม่ได้ทิ้งหรอก
ครับผม
ในเมื่อกรณีนี้เกิดขึ้นนะครับอย่างเราป่วยเราไม่มีเงินรักษา
ครับ
นะครับพี่เห็นความตั้งใจของเราแล้ว นะครับผมก็เพิ่งรู้วันนี้นะครับน้องมาขอคำปรึกษาผมเหมือนกับเอ่อผมก็บอกแล้วว่ามีอะไรให้คุยนะครับดีแล้วล่ะพี่ชอบคนแบบนี้
ครับผม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะช่วยรักษา เท่าที่ทำได้ก็คือเราไปหาหมอ
ครับ
แถวนี้นะครับแถวเอ่อแถวบ้านเรานี่แหละ ว่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อาจารย์ซ่าพาไป หรือว่าถ้าวันไหนที่พี่ว่างพี่อาจจะพาไปเอง
ครับผม
นะครับส่วนวันธรรมดาช่วงนี้พี่แรงลาไม่ได้เดี๋ยวจะให้อาจารย์ซ่าพาไปปรึกษาหมอดูก่อนส่วนค่ารักษาอ่าเดี๋ยวพี่จัดการให้ นะก็เอาเป็นว่าเราอยากอยู่ที่นี่ว่างั้นเถอะ
ครับผม
อยากอยู่นี่กลับบ้านก็ไม่ต้องกลับแล้วพ่อแม่เป็นหมดห่วงแล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็ช่วยงานพี่สาไปเอาเท่าที่ทำได้ไม่ต้องไปคิดว่าห้ามคิดว่าตัวเองมาเป็นภาระ
ครับผม
นะถามว่าภาระไหมแต่ภาระมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราแสดงออกเราทำงาน เรางานหนักไหมที่เนี่ย หนักไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับพอทำได้ครับเพราะว่าอยู่ได้ก็ทำประมาณนี้อยู่แล้วครับ
อืม มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกพี่ก็ให้อิสระทุกอย่างเช้าพี่ก็บอกแล้วเมื่อเช้าพี่บอกว่าไง ตอนเช้าตื่นมาเจอพี่บอกว่าไงจำได้ไหม ตอนที่เรามาล้างถ้วยอ่ะ
ครับผม
พี่บอกว่ายังไง
จำไม่ได้ครับ
เออ สายอยู่ไหม สายอยู่ปะ
สายยังไม่ออกมา
พี่บอกว่าไม่ต้องตื่นเช้าก็ได้เอาเกินให้แค่นี้แล้วไงต่อ
อ๋อ ไม่รู้มัน <laughs> มันมึนหมดแล้วตอนนี้
เออไม่เป็นไรเออ
เพราะว่าเพิ่งตื่นด้วยเพราะว่าผมนอนพักผ่อน
เมื่อเช้าพี่บอกว่าเห็นยังตื่นมาแต่เช้า
ครับ
ที่นี่ไม่ทำงานไม่ได้เป็นเวลาขนาดเหมือนตรงนั้นถ้าสายก็อนุญาตให้ตื่นสายแต่ขอให้ได้งานเท่านั้นเอง
อืมครับผม
อ่าให้เลือกเวลาเอาเวลาแดดร้อนก็ไม่ต้องไปทำ
ครับ
วันนี้ก็เห็นสองคนลุยตัดหญ้ากันลุ่มๆนะสองสามีภรรยานะกับน้องสา
<laughs> ใช่เหรอใช่เหรอ <laughs> ก็ให้น้องทำงานเบาไปก่อนก็ได้ก็ทำเนี่ยให้ให้ดูแลต้นกระท่อมเนี่ยในรอบเนี่ย
ได้เสียกันแล้ว อืม อืม
แค่รดน้ำเช้าเย็นแค่นั้นแหละ
น้ำเช้าเย็นให้พี่หน่อย
อืม
ตัดหญ้าไปเรื่อยแดดออกก็พักเอาเป็นว่าพี่ก็เต็มใจที่อยู่เราเราก็เองก็ไม่ต่างกับตั้มวังดูนะตั้มวังดูเขาเป็นหนักอยู่
ครับผม
เราทำงานได้เราก็ทำ
ครับ
นะพี่ก็บอกคุยกับตั้มแล้วตั้มได้ทำบุญแล้วล่ะนะ ได้ได้คุยกับตั้มวังดูเลยนะว่าเอ้ยเองได้มีโอกาสได้ทำบุญแล้วล่ะนะครับเพราะหนึ่งตั้มเขามา ผุบผุบโผล่ในช่องนะครับก็เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือน้องนะครับในการหารายได้มารักษาอันนี้น้องยืนยันว่าป่วยจริงนะ แต่ไม่ได้ป่วยแบบพิการอะไร
อ่าหันหันหน้าไปไปเข้ากล้องหน่อยน้อง
ไม่ครับ
ใบใบใบดูใบที่
หันหันหน้าไปเออ
อันนี้คือใบใบรักษาของจากคลินิกใช่ไหม
จากคลินิก
จะเป็นท่าออกออกกำลังกาย
เออกายภาพบำบัด
อันนี้
อ่าใช่ไหม
อันนี้คือคือไปสองรอบครับ
เออ
อันนี้คือรอบแรก
อ่า
ได้สีท่านี้แล้วก็อันนี้รอบสองคือได้สีท่านี้ครับ
อ่า
ครับผม
ก็ดีเป็นลูกผู้ชายอย่างที่บอกมีอะไรก็บอกโอเคงั้นก็พี่จะดูแลเรา
คือผมพูดเรื่องจริงแล้วครับแต่ถ้าเกิดไม่เชื่อแล้วก็แล้วแต่คนจะพิจารณาครับคือผมออกจากใจผมจริง
อืม
ผมก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันครับที่ผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ครับ
อืมสู้ๆน้องที่นี่ทำที่ปุ้ยได้เลย เอ้า <laughs> โอเค
มายัง
รู้เรื่องอะไรยังเหรอ
ยัง
เอาพูดไปตามที่ยังพูดเลย
เหนื่อยก็พักที่นี่คือไม่ได้ให้เคี่ยวเข็นให้ทำทุกทั้งวันทุกวันไม่ใช่อย่างนั้นคือ อย่างเราเดินเนี่ยทางเราเข้าบ้านเนี่ยมันรกแล้วก็เอามีดมาถางทางออกอย่างนั้นเองแต่
ครับผม
ตรงมือหนักนี่
ตรงเนี้ยคืออยาก งานในร่มเนี่ยสบายเลยเนี่ย ดูแล ต้นกล้ากระท่อมเนี่ย
ครับ
ไอ้อย่างอื่นเรายังไม่เน้นหรอกเพราะตรงนั้นเราก็ยังไม่เข้า
ถือว่าผมผมดูสองวันเนี่ยนะครับแล้วก็การทดสอบการลองใจผมก็โอเคถือว่าผ่านแล้วแต่ที่นี่มาอยากกลับบ้านก็กลับเที่ยวได้เหมือนเดิม
อืมไปได้มาได้
ถึงเวลามาก็มาที่นี่ก็เป็นบ้านเราเหมือนเดิมหนึ่ง
อืม
เราก็เหมือนลูกหลานเรานะเหมือนลูกลูกหลานอยู่ที่นี่เป็นน้องเป็นทั้งลูกทั้งหลานเป็นทั้งสมาชิกครอบครัวถึงเวลาเขากินก็มากินไม่ไหวก็พักก็พักไม่มีใครห้ามแต่ก็ขอบอกบอกพี่ๆเขาว่าผมพักก่อนนะผมเจ็บผมอะไรอย่างนี้นะครับ นั่นแหละ
เราไม่จำเป็นต้องว่าตื่นเข้างานแปดโมงทำงานแปดโมงไม่ใช่
ครับผม
เราเหนื่อยเราไม่ไหวตื่นเก้าโมงสิบโมงก็ไม่เป็นไรเราตื่นมาเราก็เข้างานทำงานทำหน้าที่ของเราอะ
อ๋ออันนี้อันนี้พอพอไหวพอทำได้อยู่ครับ แต่มันก็จะเกิดปัญหาตรงเดียวเนี่ยครับคือ
เราเครียดตรงนั้นเราไปก็ไม่ต้องเครียดแล้วพี่จะดูแลนะ
ครับผม มันจะทำให้อึดอัดมากเวลาที่เป็น
อ่า พอเป็นก็ เราอันดับแรกเราเป็นไปหาหมอก่อน
ใช่ครับ
เพื่อเป็นเป็นหมอที่จะช่วยรักษาเราได้เสร็จแล้วพอถึงเวลาที่เราเป็นเราก็วิ่งไปหาหมอ
ครับผม ครับผม
นะครับพอเวลาเราหายเราก็มาพักผ่อนอย่างเงี้ยอันไหนที่คิดว่ามันมีผลกระทบต่อการทำงานเราเราก็ไม่ต้องไปทำบอกพี่ได้
ครับ
อืม
ครับผม
พี่ตัวนี้ผมไม่ไหวนะอันนี้ไม่ได้นะครับอะไรเงี้ยบอกได้เลย
ครับผม
เพราะเรา
พูดเลย
เราเป็นผู้ให้ก่อนพี่เห็นแล้วล่ะเรามาปุ๊บเนี่ยเราเป็นผู้ให้เลย
เราอยู่เหมือนพี่น้องกัน
เราไม่ใช่มานั่งรอนั่งรับอย่างเดียวเหมือน ลูกๆหลานรุ่นๆก่อนนะครับมานั่งรอรับอันนี้เองเป็นสมาชิกที่บ้านนะครับ ก็มีอะไรก็ทำทำไปเดี๋ยวพี่ตั้มเขาจะมาช่วย ช่วยเข้าไปอยู่ในช่องเพื่อ ได้มีค่ารักษาวันนี้คุยกับตั้มวังดูแล้วล่ะถ้าพี่มีโอกาสให้เองแล้วล่ะว่าเองมีโอกาสได้ทำบุญแล้วล่ะตั้มเพราะตอนตอนแรกพี่คิดว่าจะจะงด งดนำเสนอเรื่องตั้มแต่ทีนี้จะไม่นำเสนอดราม่านะครับจะนำเสนอเป็นละครเนาะตั้มเป็นคลิปตลกคลิปฮาคลิปอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับเพื่อให้สร้างความบันเทิงดีกว่าอย่างน้อยๆมีผู้มารับชมเพื่อเป็นกำลังใจอย่างน้อยตั้มวังดูและท่านผู้ชมได้ช่วยเหลือน้องเปรมนะครับเขา ป่วยเป็นโรคเกร็งใบหน้าเกร็งนะครับแล้วเขาทำให้ตัวเขาเองหงุดหงิดนะตัวเขาหงุดหงิดตัวเขาไม่สบายใจที่นี่อยากให้น้องอยู่แบบ แบบสบายใจอันดับแรกรักษาใจก่อนนะเมื่อพี่อนุญาตเต็มใจและทุกคนเต็มใจพี่ก็คุยกับทางแม่บ้านแล้วว่าโอเคก็ คนคนอยู่ที่คนน่ะถ้าคนมาใช้ไม่ได้พี่ก็ไม่เอาแต่เองมาปุ๊บเองแสดงอาการถึงความรับผิดชอบพี่ก็โอเคแต่ว่าพี่ไม่พูดเยอะนะครับโอเคงั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับจากลาไปน้ำไปก่อนขอบคุณด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เจริญพร